สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน หลังจากที่ปลูกผักแล้วก็จะมาเอาแกลบใส่ ให้มันซุ่มซื่นเนาะ ค่ำๆ แล้วอากาศก็ยังร้อนอยู่ทุกคน ใกล้จิแล้ว เราลุยต่อก่อน ใส่ผ้าปิดปากก่อน ฝุ่นแกลบหลายเนาะ สวนผักก็อยู่ใกล้ๆ ฮ้านข้อยเลยทุกคน อันนี้ฮ้านค้าข้อย วันนี้ก็สิมาเก็บขี้เหงื่อหรือว่าขยะก่อนทุกคน เพราะว่ามีแต่ถุงพลาสติกเนาะ เก็บทำความสะอาดให้เพิ่นก่อน เฮ็ดเมิดมื้อจนกว่าสิแล้วเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สบายดี บ๊ายบาย ไปก่อน